นี่เธอ
ครับ
เนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมไปดำนาที่ไหนมาเนี่ยกลิ่นอย่างกับขี้คนขี้ควาย ไปยืนไกลๆหน่อยได้ไหมเหม็น
ครับ ขอโทษครับ
นี่น้อง น้อง
อะไรครับ
ถอยไปด้านหลังเลยนะ
ผมต่อคิวอยู่
เธอต้องรู้จักที่ต่ำที่สูง อย่างเธอก็เป็นได้แค่พวกเต้นกินลำกิน มีรอยสักทั้งตัว ไปสมัครงานที่ไหนก็คงไม่มีใครเอา ก็เลยได้เป็นแค่นักร้องกลางคืน ถอยไปด้านหลังเลยนะ
โอ้ยอะไรวะมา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 ไปไปไป
นี่เธอ ฉันขอจ่ายก่อนได้ไหมฉันรีบ
ขอโทษนะคะ ยังไงก็ต้องไปต่อคิวค่ะ
ดูจากสารรูปการแต่งตัว โทรศัพท์เก่าๆกระจอกกระจอก คงเป็นสาวโรงงานสินะ เธอทำงานโรงงานไหน เธอเชื่อไหม ฉันสามารถเอาเธอออกได้
ใช่ค่ะ ฉันใช้โทรศัพท์รุ่นถูกๆ และฉันก็เป็นสาวโรงงานจริง อย่างที่คุณว่าเลย แต่คุณมีสิทธิ์อะไรคะ ที่จะมาดูถูกคนอื่น แล้วก็มาแซงคิวคนอื่นหน้าด้านๆ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ฐานะฉันก็ดีกว่า รถที่ขับมาก็เป็นรถเก๋งไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์แบบของพวกเธอ ดูให้เต็มตานะ โทรศัพท์ที่ฉันใช้อยู่ สามารถซื้อโทรศัพท์แบบของพวกเธอได้เป็นสิบสิบเครื่อง เป็นไง ฟังแล้วอึ้งไปเลยดิ
แล้วไง โทรศัพท์แพงๆของเธออะโทรได้ถึงดาวอังคารเลยเหรอ รถเก๋งหรูๆแพงๆของเธออะกับรถมอเตอร์ไซค์ของพวกฉันน่ะก็มาถึงจุดหมายได้เหมือนกันไหม อย่างเธอ หน้าตาก็สวยนะ แต่งตัวก็ดูแพง แต่นิสัยแล้วก็การกระทำดูต่ำ
No สน no care
ทุกคนทางนี้ค่ะ
นี่เธอจะทำอะไร
ทำไมมีคนรวย คนจนน่ะเขารีบไม่เป็นหรือไง ทุกคนน่ะเขาก็มีธุระปะปังไปทำกันทั้งนั้นแหละ ฉันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เธอไม่มีสิทธิ์มาดูถูกพวกเรา ถึงแม้พวกเราจะจน แต่พวกเราอ่ะก็ไม่ได้ไปขอข้าวเธอกิน โน่นคิวเชิญไปต่อคิวด้านหลังนู่นเลยค่ะ
เอาเชิญสิครับ
คนจนก็มีหัวใจนะครับ ต่อแถวข้างหลังผมเลยครับ
นี่จ้ะ ของฉัน
ไปเข้าแถวค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ